การแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยที่เล่นแอดได้เป็นอันดับที่สองนะครับถ้าเราดูจริงๆแล้วนะครับอันดับเหล่านี้เนี่ยนะครับอันดับห้าอันดับสี่อันดับหกหรือว่าอันดับหนึ่งอันดับเจ็ดอันดับแปดอะไรประมาณนี้ครับให้มาดูตรงนี้คืออันดับของอาชีพเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ขึ้นอยู่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามใช่ไหมครับแต่ก็เวลาที่เล่นลงแข่งขันนะครับก็ต้องใช้ฝีมือในการเล่นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้พึ่งพวกเอ่อทหารรับจ้างอะไรแบบนี้พวก BP บางทีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเนี่ยผมอยู่ที่อันดับแบบแปดเลยนะครับก็สามารถแบบขึ้นอันดับที่สองได้อ่ะเรามาเน้น stat อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ys 6 นะครับผม Ys 6 Mobile ใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่า stat ที่เราจะต้อง re-op หา stat นั้นๆนะครับมันคือค่าอะไรนะครับจริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเท่าไหร่หรอกนะครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อน Assassin นะครับผม stat พื้นฐานของมันเนี่ยมันคือ Strength ครับ status หลักของมันนะครับมันจะขึ้นรูปดอกไม้สีแดงตรงนี้ครับอย่างนักธนูก็เป็น Int ใช่ไหมครับผมอ่าอะไรก็ประมาณนี้เพราะว่านักธนูภาคนี้เป็นเวทใช่ไหมครับอ่าอย่างของแอดเนี่ยเป็น Strength มันได้ค่า Attack มาจากตรงนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับในส่วนของ status นะครับใน op ของมันเนี่ยนะฮะบางคนก็อาจจะเน้นเอา Attack เอา Strength มาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือ P Crit Damage Bonus นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะอ่าเพราะว่าแอดนะครับ skill หลักๆของมันก็คือ skill นี้นะครับขอคั่นก่อนแล้วกันนะครับบางคนยังไม่รู้ combo ของแอดบางคนก็คือกดหมุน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 แล้วก็พุ่งเลยใช่ไหมครับถ้าครบสี่ลูกแก้วแล้วนะครับแต่ combo จริงๆนะครับควรจะเป็นแบบนี้แล้วกดหมุนมาหมุนมานะครับหมุนมาหมุนมาแล้วก็กดท่านี้ครับท่านี้เราจะได้ crit rate มานะครับผมอ่าเวลาที่โจมตีเราจะมีโอกาสเกิด critical แบบง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับหรือใครจะกดท่านี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มากดท่าหมุนแต่ว่าถ้าเรากดท่านี้ก่อนแล้วเราหมุนไปเนี่ยสี่อันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับปึ๊บปึ๊บ บางทีเรากดไม่ทันนะครับแต่ถ้าเอาชัวร์คือเราเก็บลูกแก้วไปเก็บลูกแก้วเก็บลูกแก้วแล้วอย่าเพิ่งกดพุ่งนะครับเรากดท่านี้ก่อนให้มันเกิดเอ่อ buff cri ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กด พุ่งแล้วก็กดดาวกระจายแบบนี้ก็ได้นะครับเช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะเอาแบบนี้มานะครับขอเสริมนิดนึงนะครับเรื่องของแอดนะ อ่าบางคนจัด skill แบบนี้นะครับขอนิดนึงอ่าอาจอาจจะไม่ได้เอาดาวกระจายมาอาจจะเอาพรางตัวมานะครับทีนี้เราก็จะมีอยู่สอง buff แล้วนะครับเราหมุนหมุนหมุนสี่อันนะครับผมอ่าแล้วเราก็กดอันนี้ครับปุ๊บเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาครับแล้วเราก็กด อ่า buff cri แล้วก็กดนี้ปิดฉากครับปุ๊บ โคตรแรงครับเออเนี่ยสำหรับแอดเลยนะครับอ่าจริงๆ BP มีผลนะแต่ว่า step การเล่นก็มีผลนะครับอ่าเพราะว่าไออันดับหนึ่งนะครับตอนที่แข่งอาชีพเนี่ยครับเขาตกไปอยู่อันดับที่ห้าที่หกเลยนะครับอืมก็ประมาณนี้แล้วก็ Stat รองนะครับผมก็จะเป็น Attack แล้วก็ Strength นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าที่หลักๆเลยพยายามหาค่า P Cri Damage Bonus มานะครับหาค่า P Cri Damage Bonus มาแต่ว่ามันก็หายาก แล้วสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับไอของทองเนี่ยเอามาอย่างไหนนะครับของทองมันมีการลงดันใช่ไหมครับลงฝึกอุปกรณ์เนี่ยครับมันจะมีการได้ของทองของแดงนะครับแล้วเราก็มาหลอมใหม่นะครับแต่ถ้าใครเอ่อขี้เกียจลงนะครับหรือว่าครบ limit แล้วเราเอาเพชรนะครับเพชรที่ไม่ล็อกนะหนึ่งร้อยนะครับมาแลกเป็นทองได้หนึ่งล้านนะครับแล้วก็มาซื้อได้นะครับคืออันนี้มันอันละประมาณ สี่แสนนะครับเอามาซื้อแล้วก็หลอมใหม่นะครับเออเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับอ่ะสี่สิบก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะเวลสี่สิบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองซื้ออันหนึ่งดูปุ๊บ อ่ะแล้วก็หาค่า P คิมานะครับอ่านี่ครับผมก็กดประเมินนะครับปุ๊บ อ่ะอย่างอันนี้นะครับอย่างอันนี้ไม่ไม่มีที่เป็น P คีเลยแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันมันก็ใช้ได้เพราะว่าเกรดเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มี def มีเลือดอะไรพวกนี้ตามมานะครับเดี๋ยวเราค่อยไป เอ่อสุ่มหาใหม่ก็ได้นะครับเอาเลือดเนี่ยไปยืนสู้กับมอนสู้กับคนอะไรพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับอืมแล้วก็แก้วศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าถ้วยจอกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันก็จะมีอยู่สามถ้วยใช่ไหมครับในส่วนของตรงนี้เราเลือกอะไรดีนะครับอันนี้กันใบนะครับอ่าเพิ่มกันใบนะครับแล้วก็อันนี้เมื่อเราเอาไปสู้กับพวกแอดอันนี้ผมแนะนำว่าเป็นพวกดาบโล่น่าจะใช้เหมาะเหมาะมากกว่าเพราะว่าเมื่อเราโดนโจมตีแบบคีมีโอกาสที่จะลด cri damage นะครับแอดไม่ต้องใช้อยู่แล้วแหละนะครับเรามาใช้อันนี้ดีกว่าคือแอดเนี่ยคือบุกทะลวงเลยนะครับเมื่ออยู่ในสถานะ stun แช่แข็งหรือว่าล้มเนี่ยครับ damage ที่จะได้รับลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือแอดเนี่ยมันไม่มี skill ซี ซี มีแต่โดน ซี ซี นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่คล่องตัวมากไม่ว่าจะเป็นหายตัวมี dash นะครับแล้วก็มี skill dash ส่วนตัวของมันอีกนะครับเราจะต้องพยายามมองหา stat ที่เราคิดว่าเราแพ้ทางของมันนะครับอย่างเช่น stun อะไรแบบนี้นะครับไอ้พวกคีเนี่ยเราเอามาเราก็เลือดน้อยอยู่แล้วครับก็โดนแป๊บเดียวก็ตายส่วนเพิ่ม silence นี่จำเป็นไหมเราตีธรรมดาเราก็ตีแรงอยู่แล้วครับ เอาไปอันนี้เหมาะกับพวกโจมตีไกลมากกว่านะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็แล้วแต่คนจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับใน พี วี พี อะไรแบบนี้ นะครับอืมส่วนอันนี้นะครับเอ่อถ้วยไฟนะครับเมื่อได้รับ เอ ที เค มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อต้านทานจากทุกอาชีพ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วิ cooldown หกสิบ วิ อันนี้ผมมองว่า cooldown นานเกินไปนะครับ cooldown นานเกินไปแต่ว่าก็เอามาเอามาใช้ได้นะครับยังไงก็ต้องมีทุกอันแหละมันมันจะได้เพิ่มพลังต่อสู้นะครับก็ประมาณนี้นะครับของแอดก็แนะนำเป็นอันนี้นะครับเป็นเอ่อ Stormer นะครับแล้วก็ในเรื่องของการอัพ skill นะครับ skill ที่จะให้เน้นก่อนเลยก็คือ skill โจมตีเดือดนะครับ skill skill นี้นะมันจะเป็น skill หมุนนะครับ skill แบบนี้ปุ๊บอ่าแล้วก็อัพ passive ของมันเลยครับเป็น skill แรกๆเลยที่จะต้องอัพให้เต็มก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวนะ skill เนี่ยครับ passive ของมันก็คือเมื่อกดโจมตี skill เนี้ยแหละครับมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่มันจะกดใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่ใช้ magic ด้วยนะครับ magic ก็คือไอ้ด้านบนนะครับเป็นหลอดสีฟ้าเมื่อเราใช้ skill เนี้ยครับ magic มันจะลดลงเห็นไหมอ่ามันมีโอกาสที่มันจะเบิ้ลนะครับไอ้ที่มันเบิ้ลเนี่ยครับมันจะไม่เสีย magic นะครับเนี่ยครับเบิ้ลปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ได้ลูกแก้วมาด้วยนั่นเองนะครับอ่าก็อัพให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้โอกาสเพิ่มมากขึ้นอ่ายิ่งโอกาสมากขึ้นเท่าไหร่นะครับลูกแก้วก็จะได้เต็มเร็วเราจะได้ใช้ท่าพุ่งพริบตานะครับซึ่งจะทำให้เอ่อสอง skill นี้เป็น skill หลักนะครับอืมก็ประมาณนั้นส่วน skill นี้นะครับเราเอามาเพื่อที่จะได้บวกค่า cri rate เท่านั้นเองนะครับ skill โจมตีระห่ำก็คือ skill นี้นะครับ ฟึบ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 นะครับส่วนไอ้ skill ปาดาวกระจายนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเรา damage เยอะมากๆแล้วครับเอามาเล่นก็ได้นะเอาไว้แบบ skill ตามคือมันเป็น skill ที่แอนิเมชันน้อยมากๆครับในการโจมตีแบบพวกป้อมปราการอะไรแบบนี้ครับมันจะมีคนแบบวิ่งเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับคนวิ่งหนีฮะแล้วก็กดวิ่งตามอ้าวไม่ทันอีกอ้าวกด dash ไปอีกนะครับแล้วก็กดท่านี้ครับคือ skill นี้มันเป็น skill ที่คล้ายๆกับอันนี้ครับก็คือเวลาที่เรากดเดินอะไรพวกนี้ครับ skill มันก็ยัง active ต่อไปด้วยครับแต่ว่าไอ้ skill นี้มันคือมันแรงมากนะครับเออคือมันแรงมากแล้วข้อดีของมันก็คือมันไม่ใช้ไอ้หลอดสีฟ้าด้านบนนั่นเองนะครับก็เอามาใช้ได้หรือใครจะเอา skill หายตัวมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอา skill หายตัวมาแทน skill ดาวกระจายก็ได้อืมมันก็สำคัญมากนะครับ skill หายตัวก็จะเพิ่ม damage ให้เราด้วยแต่ว่า skill หายตัวเนี่ยบางทีถ้าเราโดน skill หมู่ไปแล้วเนี่ยก็เอ่อหลุดออกจากหายตัวเลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะสำหรับใครที่อยากจะดู trick อะไรอีกสำหรับเกม YS ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบาย